สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านครับชมฟุตบอล แมตช์พิเศษนะครับผม ก็คู่นี้เอาใจ แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ มาดูเกมนี้ครับลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันพบกับตำนานลิเวอร์พูลครับ มาดูรายชื่อทั้งสองทีมครับเริ่มฝั่งชุดปัจจุบันก่อนครับลิเวอร์พูลผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับแผงหลังก็มีเฟอร์จิลฟันไดโจเอลมาติป เทรนต์อเล็กซานเดอร์โดแอนโดโรเบอร์สันตรงกลางเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโยโจโยไวนาดุมนะครับส่วนตัวรุกก็จะเป็นซาดิโอมาเน่โมฮัมเหม็ดซาลาห์และโรเบโตฟิมิโนครับส่วนลิเวอร์พูลครับในชุดตำนานครับผู้รักษาประตูเป็นเจสซี่ดูเด็กนะครับแผงหลังก็จะมีซามี่ฮูเปียเจมี่คาร์เกอร์จอห์นฮาเน่ดิเซ่ดานิเอลแอคเกอร์ตรงกลางเป็นชาบิอลอนโซสตีเฟนเจอราร์ดแฮร์รี่คิเวล สตีฟฟินแนนและตัวรุกก็จะเป็นหลุยส์กาเซีย คู่กับทางด้าน ลิซิเซ่นะครับ นี่เป็น ชุด ลิเวอร์พูลเสื้อแดงเนี่ยเป็นชุดลิเวอร์พูลล่าสุดนะครับที่จะใช้ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับ เพิ่งจะได้แชมป์ยุโรปสมัยที่หกครับ ดวลกับแชมป์ยุโรปสมัยที่ห้าครับ ในยุคสมัยที่ห้าก็ ตอนทีมยังเป็นสตีเฟนเจอราร์ดนะครับอ่ะครับมาดูเกมนี้กันว่าจะเป็นอย่างไรหลุยส์กาเซียจับได้ติดเฮนเดอร์สันครับ เฮนเดอร์สันเคลียร์ออกไป บอลมาที่ฟิมิโน ฟิมิโน มีคาราเกอร์มาครับ แล้วก็ได้ฟาวล์ด้วยฟรีคิกของ ลิเวอร์พูลครับ เซนาโนเปิดติดครับบอลอยู่ที่ซิเซ่ ดิวซิเซ่ไปที่ชาบิลอนโซ ทางขวาครับที่ซิฟินแนน ฟินแนน ฟินแนนแล้วจ่ายเวียดมาที่ซิเซ่คืนไปที่ซิเวนเจอราร์ดโอ้โห ว่าบอล เหินข้ามคานไปนิดเดียวครับโอ้ดูกันอีกครั้งครับโอกาสของทางตำนานลิเวอร์พูลครับ ทางขวาครับ โดย ชาบิลอนโซ ให้ซิเซ่แล้วคืนที่ซิเฟนเจอราร์ดครับโอ้ข้ามคานครับ แหม เกม นัดชิงชนะเลิศที่ลิเวอร์พูลพบท็อตแนมสเปอร์นะครับที่กรุงมาดริดเจอราร์ดก็มาชมเกมนี้ด้วยนะครับ เจอราร์ดพาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยที่ห้านะครับ ส่วนก่อนที่ สามสัปดาห์ก่อนหน้านั้นลิเวอร์พูลได้สมัยที่หกนะครับ คนชูถ้วยก็คือจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับกัปตันทีมปัจจุบันของลิเวอร์พูลนะครับ โยเนลิเซ่ ซิเซ่ติดเทรนเซอร์อาร์โนครับมาติปคืนกลับไปที่ฟานได วานาดุมให้เฮนเดอร์สันครับ ฟาบินโย เทรนเซอร์อาร์โนจ่ายติดสตีเฟนเจอราร์ดครับซาร่ามาแม่ บอลต้นเจอราร์ดออกข้างครับลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับ ซาร่า เฮนเดอร์สันซาร่าอีกครั้งฟาบินโย ฟาบินโยจ่ายเรียดมาอุ้ยเฮนเดอร์สันจับได้ไปแล้วไหลเรียดติดแอคเกอร์ครับโอ้โหลุยกาเซียไปที่ซิฟินแนน ฟินแนนไปที่เดนแอคเกอร์ แอคเกอร์ไหลไปที่ดิวซิเซ่ซิเซ่ไหลเรียดติดมาติปครับ <laughs> ลุยกาเซียรออยู่แล้วครับ มา ลูกทุ่มของตำนานลิเวอร์พูลนะครับแอคเกอร์ทุ่มมาฟินแนน เจอราร์ด ไหลไปฟินแนนเปิด ลึกไปถึงอลิสันเบเกอร์ครับ แอนโดโรเบอร์สัน ซาโดมาเน่โรเบอร์สันอีกครั้ง เฮนเดอร์สัน เปิดไปแล้วไม่ล้ำด้วยครับไวนาดุมเก็บได้ไวนาดุม <laughs> แต่ สลับเบเกอร์แต่ยังได้อยู่มาเนี่ยให้มาที่ฟิมิโนฟิมิโนซัดลูกนี้โอ้โหหลุดกรอบออกไปครับว่า โอ้ทางด้านเจสซี่ดูเด็กนี่ ยืนขาตายไปแล้วนะครับโอ้โห โอกาส อีกครั้งของทาง ลิเวอร์พูลครับดูครับ ต้องชมนะครับมาเน่ ไว้หน้าดุมนะครับแล้วก็มาจบที่ทางด้านโรเบโตฟิมิโน่ครับ ยิงหลุดกรอบออกไปครับ อย่างศูนย์ศูนย์ ดูเด็กไปที่ฮูเปีย เซเวลอนโซ แอคเกอร์ ฟินแนนไปที่แอคเกอร์อีกครั้ง แอคเกอร์ไหลไป ว่าบอลแรงครับทำให้ซิเซ่เล่นไม่ได้ ลูกตั้งเตะจากประตูของลิเวอร์พูลครับอลิสันเบเกอร์ซันกับเฟอร์จิลฟานได โรเบอร์สัน ฟานไดให้เฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สัน มาที่มาติป ฟาบินโยอ้าวโดนทางด้านซิเฟนเจอราร์ดฉกไปได้เจอราร์ดให้ซิเซ่ไปที่หลุยกาเซียแต่ว่าติดฟานไดครับไอซอนเบเกอร์เปิดขึ้นหน้ามา ฟาบินโยเฮนเดอร์สัน ฟาบินโย ซาร่าแล้วไหลไปที่ฟิมิโนแต่ว่าสามีฮูเปียถึงก่อนครับ หวดลูกนี้ ออกข้างครับอ่าแล้วทำให้ลิเวอร์พูลได้ลุยต่อครับลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับแอนโดโรเบอร์สันทุ่มมาซาโดมาเน่ ไหลไป บอลได้ไปถึงลุยกาเซียครับเจอเซ่ดูเด็ก แม่เกมที่อิสตันบูลนี่ super save จริงๆครับดูเด็กมีช็อตหนึ่งครับ แล้วก็สุดท้ายช่วยเซฟจุดโทษนะครับ จากลูกยิงของทางด้านอันเดเชฟเชนโกแล้วก็ดูเด็กเซฟได้ทำให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์สมัยที่ห้าครับ ดูนี้คาราเกอร์โมมา โรเบอร์สันไหลไปติดครับบอลอยู่ที่อลอนโซให้ที่ซิเซ่ แอคเกอร์ แอคเกอร์ไหลทะลุมาโอ้โหอลิสันเบเกอร์แม่อ่านขาดครับแต่ว่าเปิดไม่ดีเท่าไหร่ ตำนานลิเวอร์พูลได้ครับแอคเกอร์ติดแอนดรูโรเบอร์สันครับ โรเบอร์สันไปที่ไวนาดุม มาเน่ สโดมาเน่ มาเน่ให้ฟิมิโนตบส้นมาติดลูกาเซียแต่แม่ลูกาเซียหนุนไปอีกทีนึง ยังไม่ไปไหนครับบอลอยู่ที่ไวนาดุมไวนาดุมเปิดมา แล้วคาราเกอร์เคลียร์ออกไปครับ แฮร์รี่คิเวล ดานิเอลแอคเกอร์อลอนโซขึ้นไปที่จิมมี่คาราเกอร์ แอคเกอร์ฟินแนน คาราเกอร์อีกครั้ง แล้วก็จบครึ่งแรกครับ ก็ ลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันนะครับเสมอกับตำนานลิเวอร์พูลอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับ อ่ะโอ้โหจังหวะนี้ฟิมิโนตัดบอลจากฮูเปียได้ฟิมิโนไหลโอ้โหแต่จะให้มาเนี่ยครับหมายถึงว่าแอคเกอร์อ่านขาดครับดูเด็กเปิดขึ้นหน้ามา ฟันไหนมุงดักแมทมีลุยกาเซียมา เจอราดให้ฟินแนน ซีฟินแนนแล้วไหลไปมาติปดักครับเจอราดโอ้โหแต่ซิเซ่ตัดซิเซ่โอ้โหยิงเสาแรกอ่าอลิสันเบเกอร์ เราบอกว่า super save เลยครับ ยืนปิดเสาแรกได้ดีครับโอ้โหดูกันอีกครั้งครับ จังหวะที่ ซิเซ่ตัดบอลได้จากเจอมาติปนะครับโอ้มาติปไม่ทันระวังครับว่าซิเซ่ อยู่จากด้านหลังครับแต่ว่าก็เจอความยอดเยี่ยมของอลิสันเบเกอร์ครับ โอ้ ส่งดรอปปี้ฟาวเลอร์ครับลงไปแทนซิเซ่ครับลูกเตะมุมเจอราร์ดเปิดมา เป็นโยมงออกมาได้ ฟิมิโน ร็อบบี้ฟาวเลอร์ก็ มีช่วงหนึ่งที่มาค้าแข้งในไทยพรีเมียร์ลีกนะครับปัจจุบันเรียกไทยลีกแล้วนะครับ ให้กับ เอส ซี จี เมืองทองนะครับ โดยกาเซีย ร็อบบี้ฟาวเลอร์ ไปที่ฟินแนนอลอนโซ บอลอยู่ที่แฮร์รี่คิเวล ติดฟาบินโย ฟิมิโน ฟิมิโน ทำนานลิเวอร์พูลลงมาแพ็คครับ ไวนาดุมให้โดเนเซอร์อาโน ฟาบินโย อาโนเปลี่ยนไปที่ไวนาดุม ฟาบินโย โดเนเซอร์อาโนเฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สันติดชาบิอลอนโซ ให้ร็อบบี้ฟาวเลอร์อลอนโซ แล้วไหลไปที่ ร็อบบี้ฟาวเลอร์แต่บอลเหมือนจะติดทางด้านเจอมาติปออกข้างครับ อ่าแต่โอ้โห บอลโดนฟาวเลอร์ออกไปเองครับ ทำให้เป็นลูกตั้งแต่จากประตูของลิเวอร์พูลครับ อลิสันเปิดขึ้นมามา คาราเกอร์ เจอราร์ด หลังจากที่ ลิเวอร์พูลในปี สองพันห้า เนี่ยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในสมัยที่ห้า ตอนนั้นก็เป็นยุคของ การคุมทีมราฟาเอลเบนิเตสนะครับ หลังจากนั้นมาอีกหนึ่งฤดูกาล พวกเขาก็ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับ แล้วโอ้โหจังหวะนี้ของทางฟาบินโญ่ครับ บอลหลุดเสาสองออกไป ดูกันอีกครั้งครับซาร่าดีดไปครับ แล้วก็มองมา เฮนเดอร์สันเก็บได้ฟิมิโน่ให้ฟาบินโญ่ครับบอลหลุดกรอบ เมชานี่ครับลงไปแทนหลุยส์กาเซียครับ เปลี่ยนอีกคนครับของฝั่งตำนานลิเวอร์พูล ฟินนัน แอคเกอร์ ติดเฮนเดอร์สัน ฟินนัน ฟินนันให้ไปที่เจอราร์ด ไหลบอลลึกไปถึงอลิสันเบเกอร์ อลิสันเปิดมาให้โมซาร่า ซาร่าไหลไปที่ฟาบินโญ ได้ครับฟาบินโญคืนแล้ว <laughs> แต่ว่าไม่ผ่านแล้วอลอนโซให้ที่ดรอปปี้ฟาวเลอร์ จ่ายบอล <laughs> ฉลับมาเฮนรี่คิวเวลครับเฟนนันให้ที่เจอราร์ด ชาบิลอนโซ <laughs> เป็นนั่นโดนตัดบอลไป มาเน่ไหลที่ฟิมิโนฟิมิโนอุ้ยไปได้ฟิโนซัดโอ้โห super save ครับทางทางเจสซี่ดูเดตโอ้โห มา ยังศูนย์ศูนย์ครับโอ้แล้วลิเวอร์พูลได้ลุยต่อครับ เป็นลูกทุ่ม เซนวานนอกครับลงไปแทนแฮร์รี่คิวเวลครับ เปลี่ยนคนสุดท้ายครับของทาง ตำนานลิเวอร์พูลครับ วานาดุมให้มาเน่ มาเน่ติดแอคเกอร์ แอคเกอร์มาเน่มาเข้า ผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มของตำนานลิเวอร์พูลครับ แอคเกอร์ทุ่มให้อลอนโซคาราเกอร์แอคเกอร์อีกครั้ง คาราเกอร์อลอนโซโดนมาเน่จิ้มออกข้างครับลูกทุ่มของตำนานลิเวอร์พูลครับ อาถอดครับเอาอาเล็กซ์ออกเลตเชเบเลนครับลงไปแทนโมฮัมเหม็ดซาร่าครับอลอนโซอ้าว ได้ฟาวครับตำนานตำนานลิเวอร์พูลครับอลอนโซให้ฮิเวลคาราเกอร์ เจอราร์ด ฟาวเลอร์เจอราร์ดเจอราร์ดฉลับเฮนเดอร์สันมาด้านซ้ายที่ยอฮานเน่ดีเซ่ไหลไปที่วานอกวานอกโดนเทรนเซอร์อาร์โนจิ้มออกข้างครับ เป็นลูกเตะมุมของตำนานลิเวอร์พูลครับ สตีเฟนเจอราร์ดครับจะเป็นคนเปิด เจอราร์ดเปิดโค้งมาเสาสองอลิสันเบเกอร์ชกออกมา มาเน่เก็บได้ครับ ซาโดมาเน่ อ้าว เปิดขึ้นหน้าไม่ได้ครับ ทำให้ต้องเตะทิ้งออกข้างไปครับ ลูกทุ่มครับแอคเกอร์ทุ่มมา เมชานี่ บอลมาที่ฟินนันเปิดมาแล้วโอ้เจอราร์ดโอ้โห super save อีกครั้งครับของทางอาริสันเบเกอร์ครับโอ้สตีเฟนเจอราร์ด ได้ volley ลูกนี้ แต่ว่าต้องชมอาริสันครับดูครับ เมชานี่แล้วดูครับเจอราร์ด โอ้เหมือนจะยิงออกไปเองครับโอ้โห แม่ โอ้ถ้าเป็นตอนนั้นเจอราร์ดระยะแบบนี้ไม่น่าพลาดแล้วเพราะว่าเจอราร์ดเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่จอมยิงไกลอยู่แล้วครับ เป็น playmaker ที่ ขาดไม่ได้ครับ ในลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันก็ยังขาด ตัวแทนแบบนี้แหละครับ แต่ว่า ในการเข้ามาคุมทีมของจูคอปต้องบอกว่ายกมาตรฐานของ ลิเวอร์พูลถือว่าบินสูงอีกครั้งแล้วครับ จบฤดูกาลนี้ไม่ คือไม่ได้แห้วอีกแล้วครับ <laughs> ก็มี ถ้วยติดไม้ติดมือแหละครับก็คือแชมป์ เจ้ายุโรปครับแม้แต่ว่าเป็นรองแชมป์ที่มีแต้มสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ เก้าสิบเจ็ด คะแนนครับแหมในบรรดาที่ พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมานี่เก้าสิบเจ็ด แต้มคือได้แชมป์ไปแล้วนะครับ แหมแต่ว่า เหนือลิเวอร์พูลยังมีแมนซิตี้ครับอาร์ดูจังหวะนี้เฮนเดอร์สันเก็บได้เฮนเดอร์สันไหลเรียดไปแชมเบอร์เลนโอ้โหตอกส้นแต่ว่าเบาครับ เข้ามือเจอร์ซี่ดูเด็ก อย่างศูนย์ศูนย์ครับผู้นี้เจอราร์ด ไหนจะที่ไหลฝ่านได้ถึงก่อนครับ แหมทำได้ดีครับเพื่อไปที่อาริสันเบเกอร์ แอนโดโรเบอร์สัน วานาดุมไปที่เจอมาติป เฮนเดอร์สัน อาโดนฟาวเลอร์บีบแต่ยังได้อยู่ครับมาติปให้ไปที่โรเบอร์สัน ซาโดมาเน่ มาเน่ไหลไปที่ไวนาดุม ด้านซ้ายโรเบอร์สันดวลความเร็วแล้วครับถึงก่อน ให้มาที่มาเน่ มาเน่สับโอ้โหแล้วแถวสองมาไวนาดุมยิงติดบล็อก ทางด้านซาบิอลอนโซนะครับอลอนโซคือไปที่ซามิโฮเปียแล้วก็จบเกมใน เก้าสิบ นาทีครับ ไม่มีสกอร์เกิดขึ้นครับลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันกับตำนานลิเวอร์พูลครับเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ ได้ชมช่วงต่อเวลาล่ะครับ มาชมช่วงต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาทีครับ ถ้ายังเสมอกันก็จะได้เห็นการดวลจุดโทษนะครับ ครึ่งละ สิบห้า นาทีครับ เฮนเดอร์สันให้มาเน่ แอนโดโรเบอร์สัน มาเน่ให้มาที่เฮนเดอร์สันนะครับเฮนเดอร์สันไหลไปที่ซาเดียสเตอร์ลิตโอ้โหและซ้ำได้ครับโดยอาเล็กออกเลแชมเบอร์เลน หนึ่งศูนย์ ครับ อาครับลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันขึ้นนำครับโอ้โหเซอร์ลิตลงมาเป็นตัวสำรองแต่ว่า มีส่วนช่วยให้ลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำนะครับยิงติดเซฟเจลซี่ดูเด็ดแล้วแชมเบอร์เลนซ้ำเข้าไปครับ ดูกันอีกครั้งครับจอร์แดนเฮนเดอร์สัน มานี่เฮนเดอร์สัน เซอร์ลิตแล้ว แชมเบอร์เลนอยู่ตรงนั้นครับ ซ้ำเข้าไปจ่อๆครับ เซอร์ริต ฤดูกาลหน้าเซอร์ริตไม่ได้อยู่ด้วยแล้วนะครับ แต่ต้องดูข่าวว่าเซอร์ริตจะย้ายไปไหนนะครับ มานี่ออกครับแล้วส่ง วูดเบิร์นลงไปครับ เด็กดาวรุ่งครับ เบนจามินวูดเบิร์น ผู้เล่นที่ จะไม่อยู่กับลิเวอร์พูลก็จะมีดานิเอล เซอร์ริต อัลเบโต โมเรโน อดัม ลาลาน่านะครับ ที่ไม่อยู่กับลิเวอร์พูลแน่นอนครับ ลาลาน่านี่ก็จะไปอยู่กับต้นสังกัดเก่าครับนั่นก็คือเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ส่วนโมเรโนนี่ ย้ายไปบ้านเกิดตัวเองครับ คือเซบีย่านะครับ กับสเปนอาร์โดเจอราร์ดครับให้คาราเกอร์ ฟินแลนด์ จ่ายติดครับบอลอยู่ที่เมชานี่ ฟาบินโย โรเบอร์สันฟาบินโย วูดเบิร์นให้เฮนเดอร์สันนะครับ เทรนเนเซอร์อาร์โน ฟาบินโย เฮนเดอร์สันไปที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน แชมเบอร์เลน เฮนเดอร์สันไปที่แดเนียลเซริต เปิดไป <laughs> ไม่ถึงเทรนเซอร์อาร์โนแล้วจบครึ่งแรกในการต่อเวลาครับ ลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันครับนำตำนานลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ชมกันต่อครับ แมตช์แมตช์พิเศษครับ ลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันกับตำนานลิเวอร์พูลครับ นี่เป็นการดวลกันระหว่างแชมป์สมัยที่ห้ากับแชมป์ ล่าสุดครับสมัยที่หกครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ ก็ถือว่าเป็นแชมป์มากที่สุดในเกาะอังกฤษแล้วครับหกสมัย ทีมที่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็จะมีลิเวอร์พูลหกสมัย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสามสมัย เชลซีหนึ่งสมัยนะครับแอสตันวิลล่า นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ที่ได้ ถ้วยใบใหญ่ของยุโรปไปนะครับ อาโนทุ่มมาครับฟาบินโย มาติปให้เทรนต์อเซอร์อาโน อ้าวแม่ฟาวเลอร์ตัดแต่ว่ายังเป็นลิเวอร์พูลได้อยู่นะครับเฮนเดอร์สันให้ไวนาดุม ไวนาดุมให้ไปที่วูดเบิร์น สลิด วูดเบิร์น สายครับโรเบอร์สันแต่แอคเกอร์ถึงก่อนครับฟินแนน ชาบิอลอนโซ อาลอนโซ ไปที่สตีเฟนเจอราร์ด เจดี้เปิดติดโรเบิร์ตสันครับ แล้วมาตามนานลิเวอร์พูลได้ทุ่มครับ ช่วงท้ายเกมด้วยครับ ลุ้นประตูตีเสมอเพื่อ ดวลจุดโทษนะครับ โรเบิร์ตสันถึงก่อนไปที่เซนเซอร์อาร์โนครับมาติป ฟาบินโยฟาบินโยโอ้โหมาจานี่ฟาว ฮ่า ใบเหลืองครับ เมจานี่ โอ้แล้วฟาบินโยเจ็บเลยครับ <laughs> ดูกันอีกครั้งครับ ฟาบินโย แล้วมาจานี่เข้าพรวดครับโอ้โห ฮ่า อลิสันเบเกอร์ครับสั้นๆกับมาติปเทรนเซอร์อาร์โนโอโดนพรวดอีกแล้วโอ้โหแล้วก็จบเกมครับว่าลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันครับเอาชนะตำนานลิเวอร์พูลได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ อันนี้ก็ จัดให้สำหรับแฟน The Kop นะครับ นี่คือการดวลกันระหว่างแชมป์ เจ้ายุโรป ชุดปัจจุบันนะครับแชมป์ล่าสุดครับสมัยที่หก กับ ชุด สมัยที่ห้านะครับที่อิสตันบูลครับดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนี่เป็นแมตช์พิเศษนะครับ ก็มาชมกันเพื่อความบันเทิงนะครับผมก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ ฝากกันด้วยนะครับช่วงนี้ก็ ยังเป็น ทัวร์นาเมนต์ทีมชาติแล้วก็ยังไม่เปิดฤดูกาลนะครับสำหรับฟุตบอลสโมสรนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะมี ทีมชาตินะครับก็พบปะอเมริกาครับที่จะทำเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ ก็จะเป็นแมตช์พิเศษแบบนี้นะครับ ก่อนที่ฟุตบอลสโมสรจะเปิดฤดูกาลนะครับเอาละครับลาทุกท่านไปเลยนะครับสวัสดีครับ